นึกว่าเอามาเทไว้นะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
เอออันที่กีบเออมันจะอยู่มันจะสูงมันจะขาด
ก็
เรียกว่าสาย
เพิ่งกลับมานะคะ จากการ ไปส่งของนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือ รถนะคะ
ตัวเล็กไม่ก่อตัวใหญ่
มายกนะคะ โครงไปทำครัวแล้วนะคะ
ตื่นเต้นนะ
ลาดตากตากแดดให้มันเหลืองค่ะ
ได้ก็ฆ่ากันได้ก็วัน
ได้
ก็ฆ่ากันก็ถูก
ยก ยกโครงไปทำครัวบ่
พ่อเป็นยังไง
อันนี้บอกไปทำครัว
พอไปทำครัว
ยกโครงทำครัว
ก็ได้ครัวนอกแล้ว ต่อไปก็จะซื้อปลาขาวมาปิ้งกินโรยเกลือ
อ๋อ ยกโครง
อ๋อ
ถ้ามาจะจีข้าวจีโรยเกลือ
ทำครัว
อ๋อด้านนอก ครัวนอกบ้าน
ได้ครัวนอกบ้านแล้ว
ก่อก่อเตาถ่านได้
ก่อเตาถ่านได้
ยก ยกโครงทำครัวนะคะ นี่เราก็ fortify ได้เลยนะคะ forty forty fortify เฮ้ย ทำอะไรรวดเร็วมากเลยนะคะ เกือบไม่ทันนะเนี่ย
มีหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย ซื้อแล้วแบบได้ของจะอะไรอย่างนี้ทุกคน ทุกอันนะทุกอันใช้ได้หมดนะคะโครงนี่ก็ตั้งโครง นะ
ไม่มีส่วนไหนทิ้งนะ
ตรงนี้ก็โครงนี่ก็ ตั้งเป็นที่จอดรถ มอไซค์รถกระบะสามล้อก็จอดตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะจะดินมามาถมให้เรียบเพราะว่ามันจะได้พื้นที่ตรงด้านหน้านี่กว้างขึ้น แล้วก็จะปรับปรุงช่องลำโพงให้มัน ห่างไกลหนู เพราะว่ากลัวหนู มีหลายคนชอบหนูแต่เราอ่ะกลัวหนู ไม่ใช่เราสิห้องลำโพงมันกลัวหนู เออ ค่อยๆค่อยๆใส่ไปค่อยๆเคลื่อนไป
นี่นะคะก็ ป้าก็ชี้แจงนะคะว่า
เส้นเล็กก่อนเส้นเล็กก่อน
ส่วนไหนจะทำตรงไหน
เพราะว่าเส้นใหญ่เนี่ยมันต้องรอท่อมาลง วางวางลงท่อไปเลยเพราะท่อเรายกเองยกไม่ไหว มันหนัก ต้องต้องงอไอ้นี่ ระวังระวังระวังองระวังบันไดนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็คือแดดมากทุกคน
ระวังเสาห้ามกินพวกอ่ะ
แดดร้อนเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงจะบ่ายบ่ายแล้วล่ะ เพราะว่าดูเวลาตอนไปส่งของนะกลับมาก็เป็นเวลาบ่ายพอดีนะคะทุกคน ยกโครงทำครัว
ตอนนี้การถมดินนะฮะแล้วก็เทพื้นนะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะลานหน้าองค์ปู่ให้ นะเต็มพื้นที่เลยนะคุณผู้ชม มันต้องเรียกว่าป้าเนี่ยนะคิดเร็วทำไว นะฮะวันเดียวทำงานสามจุดเลยนะโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆผู้หญิงคนนี้
<laughs> คิดเร็วทำไวเลยบ่
อืม
สามจุด
อืมของลุงเนี่ยมากสุดทำงานทำงานพร้อมกันสองจุด
อืม
อ่าแต่ของป้าเนี่ยวันนี้สามจุดเลย
สามจุด แล้ว
จุดร้านกาแฟ จุดห้องน้ำแล้วก็ที่บ้าน
อืม แล้วที่บ้าน
อืม
เท่ากับสามจุด สุดยอด
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ยอดมาก โอเค เราก็ อัปเดตนะให้ เอฟ ซี ได้ ดูได้รู้นะคะว่า จะเอาโครงไปทำอะไรที่ไหนนะคะ แล้วก็ ตรงจุดนี้จะทำอะไรต่อไปนะคะ จะอ่า เท ดินนะคะ เพิ่มนะคะ แล้วก็จะโล่ง ก็คอยติดตามและรับชมนะคะว่าทำอะไรต่อไป ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าทุกอย่างนะคะ มัน fortify ได้หมดเนาะ <laughs> ไม่รู้พูดพูดพูดถูกหรือพูดผิดนะ ฝนก็เหมือนจะตกตลอดเลยนะคะทุกคน ร้อนจัง เห็นแม่ดาบอกว่ามีเห็ดดอกใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหานะคะ ในระหว่างที่เขายกกันนะคะทุกคน อยู่ตรงไหนเนาะ ปืนหาตรงไหนเนาะ เราจะเห็นเหมือนเขาไหมเนี่ย เห็นแล้ว โอ้โห มันกินได้ไหมอ่ะ มันกินได้ไหมอ่ะ มันจะกินได้ไหม โอ้โห โอ้โห นี่ มันจะกินได้ไหมทุกคน โอ้โห สุดยอด โอ้โห กินได้ไหมเนี่ย อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ ฮะ มันเห็ดตีนช้าง มันเห็ดตีนอะไรเนี่ย ขอจับขอบายหน่อยนะจ๊ะ ขอจับขอบายขอเบิ่งหน่อยนะจ๊ะ มันกินได้ไหมเนี่ย หืม กินได้หรือเปล่า โอ้โห ดอกใหญ่มาเลอะเลย มันกินได้ไหมเนี่ย ว่ามันมีเชื้อน่ะเนาะ มันก็น่าจะกินได้หรือเปล่า มันเหมือนเหมือนเหมือนที่บ้านพี่ยูโรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ นี่เห็ดดอกใหญ่ อันนี้ก็ในระหว่างยกนะคะ ปุ๊ก็ เพิ่งไปส่งของกลับมา เกือบไม่ทันแล้วก็ เห็นบอกสวขนเหล็กขนอะไรกันนะคะ ขนเหล็กเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดนะ งานบางจุดงานบางอย่างเนาะถ้าเวลามันมันประจวบเหมาะกันนะคะ งานงานแบบประจวบเหมาะกันเวลาแบบมันตรงกันเนาะบางทีก็ คือบางทีก็ไม่ได้อยู่ในเฟรมหรือว่า ไม่ได้ช่วยสวนะคะเออบางทีเวลาตรงกับไปรับเด็กไปส่งเด็กหรือบางทีก็เหมือนอย่างนี้แหละนะคะ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนาะก็จะเป็นเวลาที่ไปส่งของนะคะอืมพอบ่ายสามก็ต้องไปรับเด็กแหละนะคะ นี่ตรงจุดนี้ ก็คอยติดตาม นะคะว่าจะพัฒนายังไงนะคะ เสร็จทันไหม นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ ฝนจะตกไหมเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ สินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คอลลาเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องใหม่นะคะ ก็คือปลาร้าแซ่บนัวนะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ อัปเดตเรื่อยๆนะให้ เอฟ ซี ได้ดูเป็นจุดๆไปนะคะ โอ้โห ดูดู อุดมสมบูรณ์ เขาก็ยังเอาควายมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะเนี่ย อุดมสมบูรณ์จังเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ